สนใจร่วมกิจกรรมทายผลฟุตบอลลุ้นรับผ้าห่มพรีเมียร์ลีกทุกสัปดาห์ แอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ 26 ธันวาคม วันนี้ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะทำการแข่งขันในวัน Boxing Day จึงคัดที่เด็ดมาให้คลิปนี้ 2 คู่และกลุ่มไลน์อีก 3 คู่ หากพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลยครับ ก่อนอื่นขออนุญาตฝากกลุ่มไลน์รวมทีเด็ดเซียนบอลทั้งบอลสดบอลเต็งบอลสเต็ปบอลติดดาวมีรวมไว้ในกลุ่มเดียว สนใจเข้าร่วมกลุ่มแอดไลน์ตามนี้ได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลา 1 ทุ่มครึ่งเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันโดยคู่นี้แมนซิตี้ต่อ 1.5 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นแมนซิตี้ชนะ 4 ครั้งเสมอ 1 ครั้งส่วนเอเวอร์ตันไม่ชนะเลยส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของเรือใบสีฟ้าชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 เข้าวิน 1 เสมอ 0 เสีย 9 แล้วจบสกอร์สูง 4 ครั้งส่วนฝั่งท็อฟฟี่สีน้ำเงินทีมเยือน 10 เกมหลังสุดชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 2 เข้าวิน 6 เสมอ 1 เสีย 3 แล้วจบสกอร์สูง 2 ครั้ง คู่นี้แอดมินมองว่าทีมเยือนเอเวอร์ตันไม่น่าจะยันไหวเหมือน 2 เกมที่ผ่านมาที่เสมอกับอาร์เซนอลและเชลซีมา 0-0 เพราะเงื่อนไขสถานการณ์ค่อนข้างต่างกันจริงอยู่ว่าเกมรับของพวกเขานั้นค่อนข้างแจ่มเลยทีเดียวแต่ทว่าการเผชิญหน้ากับแมนซิตี้ที่อาการหนักและไม่มีทีท่าจะกลับมามั่นใจได้เลยในเร็วๆนี้เพราะผลงานย่ำแย่จนถึงขั้นที่กุนซืออย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลาถูกขึ้นเป็นเต็ง2ที่โดนปลดแล้วอย่างไรก็ดีเกมนี้คือโอกาสทองที่พวกเขาจะคัมแบ็กได้ถ้าพวกเขาจะเดินเครื่องบดใส่คู่แข่งผู้หวังปิดสกอร์เพื่อเก็บ3แต้มเวลาตัวเองไม่น่าจะเกินความสามารถนักแต่ทว่าเรทราคาที่เปิดมานั้นดูสูงไปสักหน่อยแอดมินเชื่อว่าถ้าเอเวอร์ตันจะแพ้ในวันนี้ไม่น่าจะแพ้ขาดเกิน1ลูกเพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่รองทางฝั่งท็อฟฟี่สีน้ำเงินดีกว่าฟันธงแมนซิตี้ชนะเอเวอร์ตัน1-0ส่วนอีกคู่เวลาตี 3หงแดงลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้โดยคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อ 2.75 ส่วนผลงานการเจอกัน 5 เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลสามารถชนะได้ 5 เกมรวดส่วนผลงาน 10 เกมหลังสุดทุกรายการของหงแดงชนะ 8 เสมอ 2 แพ้ 0 เข้าวิน 5 เสมอ 1 เสีย 4 แล้วจบสกอร์สูง 5 ครั้งส่วนทีมเยือนจิ้งจอกสยาม 10 เกมหลังสุดชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 7 เข้าวิน 3 เสมอ 0 เสีย 7 และจบสกอร์สูง 6 ครั้งคู่นี้แอดมินมองว่ามาตรฐานค่อนข้างต่างกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะลิเวอร์พูลที่นำโด่งเป็นจ่าฝูงในเวลานี้แถมไม่แพ้ใครมาแล้ว 12 เกมในลีกติดต่อกันและฟาดชัยมาแล้ว 5 จาก 6 เกมหลังสุดแถมกดไปถึง 11 ประตูและเสียเพียงแค่ 2 เม็ดส่วนทางกับทางเลสเตอร์ซึ่งเจ๊งชัยมาแล้ว 2 เกมรวดแบบยิงใครไม่ได้แถมเสียรวม 7 ประตูซ้ำยังแพ้นอกบ้านมาแล้ว 3 เกมติดต่อกันและโดนยิงไปถึง 11 ประตูซึ่งมองความแตกต่างจากตรงนี้เพียงพอที่จะวิเคราะห์แล้วว่าทีมไหนจะคว้า 3 แต้มได้และดูมุมที่หงแดงจะกดเกิน 3 ตุงก็มีสูงอีกด้วยอาจจะต่อสูงไปสักหน่อยแต่แอดมินมองว่าน่าจะก้าวข้ามไปได้เพราะฉะนั้นคู่นี้ขออยู่เชียร์ฝั่งทัพหงแดงดีกว่าฟันธงลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะเลสเตอร์ซิตี้ 4-0 สุดท้ายนี้ขอฝากโปรโมชั่นประจำเดือนตุลาคม สมาชิกใหม่เพียงโชว์บิลแลกสเต็ป 5 ขั้นต่ำ 500 บาท รับฟรีทันที 300 บาท และได้รับ 1 สิทธิ์ในการทายผลฟุตบอลสเต็ป 6 คู่ถูกหมดรับไปเลย 5,000 บาท สนใจเข้าร่วมกิจกรรมหรือสอบถามรายละเอียดคลิกที่ลิงก์คอมเมนต์แรกได้เลยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ